สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมกินแหลกเด้อมื้อนี้สิมาตำมังคุงสู่ผัวกินได้พี่น้องมื้อนี้อ่าบ่ได้สู่พี่น้องสู่ผู้กินแล้วก็ให้เอฟซี
เอา แม่แม่น้อง
เบิ่ง
แม่น้องไอติมกินแหลกวะ
จ้า
บักฮุงเนี่ยตั้มให้มันแหลกได้ครับเด้อ
อ๋อกระตำตำแหลกขนาดนั้นก็บ่ได้ก็ตำแบบนี้แหละนี่จังซี่เลยเนาะ
เอาเอาก็คืออย่างว่าคืออย่างว่าแม่น้องไอติมกินแหลกว่าซั่น
แต่บ่ตอนนี้บ่มีเครื่องบ่มีเครื่องปั่นค่ะเครื่องมีเครื่องปั่นก็สิปั่นให้เพิ่นละเอียดให้เพิ่นดอกนะมาตอนนี้เรามาเบิ่งตอนวิธีตำกันเลยทุกคน นี่ก็ ตำมะพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนมาหมดนี้ ข้อยก็สิมาผ่านมะเขือเทศเนาะข้อยสิใส่มะเขือเทศประมาณสองหน่วยได้พี่น้อง มะเขือเทศสองหน่วยอะ ใส่มะเขือเทศก่อน ตามด้วยวันนี้ก็ใส่มะกอกค่ะมะกอก นี่ มะกอกก็คือมะกอกบ้านเฮานะตามใส่มะกอกว่าสิกินได้บ่
บักกอกบ้านเจ้าเด้อ
มะกอกบ้านข่อยดิ
บ่บ่แม่นบ้านผมตัว
<laughs> นี่ทุกคนนี่เอาใส่ไปเลยมาเอาสิผักผักพอใส่อีกลูกหนึ่ง แล้วมันนี้เขาจะเอามะเขือลงไปนำเนาะ มะเขือก็ตัดลงไปเลยหน่วยหนึ่งนี่ นอกจากนั้นเขาก็จะเอาน้ำตาลลงอ่าน้ำตาลหนึ่งช้อนเอ้ย หนึ่งถ้วยประมาณหนึ่งช้อนทุกคนผงชูรสมักนัวหน่อยใส่หน่อยมักนัวหลายใส่หลายอ่ะจัดไป
แสดงว่าด้านใดบ่ใส่ผงชูรสก็ขายบ่ได้ที่ว่าซั่นบ่แซ่บ
ขายได้อยู่จ้ะ อันนี้น้ำปลาแดกคอยเด้อน้ำปลาแดกอ่ะบ่บอกดอกว่าน้ำปลาแดกอีหยังน้ำปลาแดกซื้อพี่น้อง
เอาบ่ได้บอกดอกเพราะว่าซื้อมาจากไม้พิรมพรเพิ่นบ่บอกดอก
สองช้อน เดี๋ยวก็โฆษณาให้เขาด้วยตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะ
น้ำปลาไอ้ทิพรสบ่ได้โฆษณานะครับผมไม่ได้โฆษณาน้ำปลานะครับเพราะผมใช้น้ำปลาทิพรส
หลังจากนั้นเขาก็ มาโยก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 ก่อนทุกคนอ่ะเดี๋ยวต่อไปเขาก็สิ เขาก็โยกเครื่องให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะทุกคนเขาก็เอาเส้นหมักหุ่งหรือว่าเส้นหมักมะละกอใส่เนาะอ่าการที่ว่าหมักส้มก็บ่ได้เพราะมันเป็นหมักหุ่งเด้พอหลายคนแล้วไปสั่งตำส้มเขาตำหมักส้มให้เอลีพี่น้อง นี่เขาก็มายวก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 อ่ะยวกให้มันดีๆได้พี่น้องโอ้โหไปใจกินแทน เฮ้ยหมักหุ่งคอยมันยังเหลือโคกโคกมันน้อยโพดพี่น้อง โคกกับสากสมดุลกันบ่
บ่ครับ
เนี่ย นี่พี่น้องอ่ะนี่อ่าน่ากินตอนนี้เรามากินตอนเที่ยงนะทุกคน
เที่ยงอยู่เด้ สิบายบ่แห้งแล้ว
ตอนนี้โคกข่อยก็ไล่ไปเรื่อยๆเขาสิได้กินบ่เจ้าวะ อ่านี่
ให้ไหลน้ำแนวว่าซั่น
<laughs> ป่าพี่น้องเบิ่งแน่พี่ นี่ เอา
เบิ่งเบิ่งเอามามาซีมเบิ่งดีล่ะ
วุบ
ตัวนี้มันบ่ได้ซีมก็เอิ้นยัดหาเอามาให้หลาย